สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวบ้านขาม Channel ค่ะ ในเสาร์วันพุธที่ สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ อยู่ที่ตลาดบ้านหัน อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะ อ่า ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจในเด้อค่ะ เสาร์มื้อนี้เป็นเสาร์วันหวยออกค่ะ
อ๋อเปิดมาเกินแล้ว
ไปแซงหน่อย
อันนี้ซื้อแล้วบ่พ่อ
ซื้อแล้วครับ
ซื้อเท่าไหร่เนี่ยพ่อ
ซื้อเป็นสามหมื่นเจ็ดพัน
ฮะ สายหูสามหมื่นเจ็ดพัน อ๋องัวแยกลูกมาบ่พ่อ
แม่น
อ๋อค่ะ สามหมื่นเจ็ดพันนะคะ เพิ่นซื้อไปแล้ว ห่อปีกยางไปจังส่งใดมันจังสิบ่ย้อนแสง มื้อนี้งัวบ่ค่อยหนักหลายคือซุมื้อนะคะ คือมันมันสายแล้วจังใด นะคะ มื้อนี้งัวบ่ค่อยหลายแม่นบ่พ่อ
โอ้ยตะกี้เต็มหมกกอก
เออมื้อนี้งัวบ่หลายเนาะ
มันขึ้นรถหมกกอกแล้วมั้ง ขึ้นรถเจ้าหลายแล้ว
โอ้ขึ้นรถแตะเช้าหลายแสดงว่าสายมาแล้วเนาะ มามาค่ะมาถาม ทางพี่ดีกว่า โอ้ยนี่ ลองถามลองถามตัวนี้เบิ่งกันเด้อค่ะ โอ้ยสวัสดีค่ะ เปิดอยู่เท่าใดเนาะค่ะนี่
อายุจักปีว่าสี่ปีแล้วที่
บ่ว่าเปิดอยู่เท่าใดค่ะ
เอาประกาศนะครับผู้ใดขายง้อยห่างสดนะครับหนึ่งห้าสามแปดนะครับไปทั้งง้อ
เก้าหมื่นตัวนี้บ่ อุ้ย
ตัวเมียนะครับสูงไปเลยนะครับด้านด้านล่างสุดของตลาดนัดนะครับห่างสดร้อยใจเงินนะครับ
แม่ลูกเก้าหมื่นห้าเดี๋ยว บาท ลูกจักปีไหน
รถของมาท่านฮอดนะครับ
ลูกลูกพ่อหยังนี่ค่ะ
ผู้ใดขายง้อยห่างสดนะครับจุงไปด้านล่างเลยนะครับตัวเมียนะครับหนึ่งห้าสามแปดนะครับ
หกแปดมีใบมีหลอด บาทแม่ก็งามค่ะ
จูงไปด้านล่างของตลาดนัดหมดละทงหน้าหมดแล้วครับ
เก้าสิบห้านะคะ โอ้ยหนูขอยางเบิ่งเลยเด้อ
ห่างสดร้อยใจเงินเนี่ยนะครับรถของมาท่านฮอดนะครับ
บาท บาท
ลูกตัวนั้น แมน
นี่นะคะแม่ลูกเก้าสิบห้า โอ้ยงามแท้
เก้าหมื่นห้า
แม่นค่ะเก้าหมื่นห้าพ่อซื้อคักเนาะพ่อว่าพ่อซื้อบ่ หนูว่าพ่อซื้อคักพ่อกับ
หนีไหม
ลูกชายก็งามเนาะพ่อเนาะ
แม่ลูกไส้ก็งามแม่ก็แม่ท้องไป
แม่ก็งาม แม่ท้อง
ครับได้ ได้วันที่ยี่สิบเก้าว่าสั่นครบสามเดือนแล้ว
โอ้ทับแล้ว มีใบทับนะมันบ่ โอ้มีใบมีหลอด
เอาประกาศนะครับพอข้อสามหกสองกาฬสินธุ์นะครับรถตัวไหนนะครับขอความร่วมมือขยับแป๊บนึงนะครับ
ซื้อสองได้สามเก้าสิบห้า
สามหกสองกาฬสินธุ์นะครับขอความร่วมมือขยับรถแป๊บนึงนะครับ
โอ้นี่ค่ะ โอ้ยซื้อสองได้สามมีใบมีหลอด
วันนี้เราจะกลับบ้านเราจะไปกู้เขานะครับ
หืมประกันตำหนิป่ะพี่นี่
สามหกสองกาฬสินธุ์นะครับ
ประกันตำหนิป่ะ
เจ็ดเจ็ดสองศูนย์มหาสารคามนะครับไม่รู้ว่าขยับกันนะครับ ถ้าขยับเราก็ขอบคุณหลายๆนะครับถ้าว่าท่านขยับก็มาขยับซะนะครับ
เนี่ยค่ะเครื่องดำ งัวสูงอยู่ประมาณร้อยห้าสิบได้ป่ะพ่อ
สี่สิบ
ร้อยสี่สิบห้าบวก ร้อยสี่สิบห้าบวก ตัวนี้ลูกชายเพิ่นจักปีแล้วเนาะนี่
ใช่มันได้หก
ลูกชายหกเจ็ดเดือนโอ้ย โอ้ยตัวนี้คุ้มสุดคุ้มเลยเด้อนี่ค่ะซื้อไปซื้อสองได้สามพี่ฝากเบอร์โทรนะจ้า
อย่างเราบอกขอโทษ
<laughs>
ศูนย์หก
ศูนย์หกสาม
ไอ้ศูนย์ศูนย์ห้า
ศูนย์ศูนย์ห้า
แม่นงานศูนย์ศูนย์ห้าแล้วก็หนึ่งเก้าศูนย์สาม
หนึ่งเก้าศูนย์สามหอยยังเนาะจ้า หอยจานงัวอยู่ใสจ้า
ร้อยเอ็ดเท่า
งัวอยู่ละเอียดเท่านี่บ่ โอ้ส่งฟรีจากกิโล
ห้อยหยังกะ
ส่งฟรีจากกิโลคะ
ฮะ
ส่งฟรีจากกิโล
จากกิโลร้อยโลก็ว่าไปส่งฟรี
ว่าเป็นผลละร้อยร้อยนี่ละ
อ๋อส่งฟรีร้อย
โลส่งฟรี
บ่ได้บ่ได้ไปไปไหนก็
ส่งฟรีร้อยกิโลนะคะถ้าไกลกว่านั้นก็ว่ากันเลียงคาส่งอีกเทียนึง อ่าผู้ใดสนอกสนใจนี่ค่ะแม่ลูกนะคะลูกงามๆลูกลูกแปดเดือนลูกชายนะคะแม่กะสมแล้วนะคะนี่สมแล้วมีใบมีหลอดสมเคหกแปด แม่เพิ่นกับเป็นแม่เพิ่นพันอย่าง
สองสี่ศูนย์แปดนะครับขอก็ลงมือขยับรถแป๊บนึงนะครับ
เป็นบามัน
บามันแม่บามันโอ้ย นี่แหละค่ะค่ะงามค่ะ
ยาแล้วนะครับผู้ใดอยากได้ยานะครับ
นี่นะคะงามค่ะเดี๋ยวหนูถ่ายรูปกันพี่หันหน้ามาให้หนูนะถ่ายรูปนะโอ้โอ้อย่าส้นไข่เด้อ ถ่ายทั้งเจ้าของงัวทั้งงัวนี่แหละ
เอาประกาศนะครับนายทวีกิจนะครับโพทุมมานะครับ
พี่หันหน้ามานะคะ
ปีนะครับเด็ดไปสัญญาซื้อขายรถนะครับ
นี่นะคะ
ผู้ไปรับเงิน
โอ้ยผู้ใดสนอกสนใจมาเด้อค่ะ พ่อซื้อค่ะตัวนี้
เจ้าของบริการนะครับ
ค่ะ งามค่ะงามงาม
ไปคว้างเลยรถเลยไม่รู้นะครับ
มาตามตัวนี้ละค่ะใกล้ๆกันนี่ละ โอ้สวัสดีค่ะเปิดเท่าไดนี่
งานนี้ผมเอง
หาหมื่นเก้าทองแล้วแม่นบ่นี่เบิ่งจับ ประกันทองพร้อม
ประกันทองเจ็ดเดือนแล้ว
ทองนาเดชนะคะ โอ้มีใบมีหลอดนี่นะคะใบหลอด
ประกันให้พ่อ
ประกันขาทบขาถอนทบเอือประกันตัวยางประกันตำหนิตัวยางตัวนี้สายลูกกระทบนะคะ ว่าสูงเท่าไหร่ค่ะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบทองเจ็ดเดือนนะคะอันนี้ซื้อหนึ่งได้สองหาสิบเก้าเนาะ
ครับผม
ซื้อหนึ่งได้สองหาสิบเก้าค่ะตัวนี้อืม โบดมาเต็มเลยเนาะนี่
ขายห้วยหาเก้าสามหมื่นเจ็ดนะครับ
เครื่องดำค่ะ
แม่นะครับ
นมงามค่ะ นมงามอยู่นมซีลองน้ำใจดีว่าสูงอยู่ร้อยห้าสิบบวก งามงามค่ะพี่ฝากเบอร์โทรนะคะ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่ค่ะ
หกเจ็ดห้า
หกเจ็ดห้าค่ะ
สี่ศูนย์สองห้า
สี่ศูนย์สองห้าหอยยังเนาะค่ะ
ม้วน
หอยม้วนม้วนใส่จ้า อาสามารถลอยเอ็ดเท่านี่เองนะคะส่งฟรีจากกิโลค่ะ ส่งฟรีบอ
ส่งฟรีไกลกันมากส่งฟรีได้อยู่
อ๋อส่งฟรีนี่คือขันบ่ไกลกับส่งฟรีได้อยู่แต่ว่าหากไกลกับเว้าเรียงการส่งการหากันอีกเทียนึงถ้าผู้ใดสนอกสนใจก็โทรมาค่ะมาต่อรองราคาได้อยู่เนาะ กันผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองราคาได้อยู่เนาะ ต่อกันได้ถืออกถือใจจังเว้าเรียงการส่งการหาเนาะพี่เนาะขอบคุณหลายๆค่ะมันหมานเด้อค่ะงามค่ะ
ยากิน
ได้อีก
ยากิน อย่าท้านะครับ
มาถามราคางัวดำบ่งัวตัวนั้นของใครนี่ มีเจ้าของบ่เนาะ เนี่ยค่ะ
ผู้ใดขายง่วยห่างยัดนะครับไปเก็บเงินอยู่
ตัวนี้นี่งามค่ะค่ะ ตัวนี้ คันมันมีเงินนี่พ่อซื้อเอาค่ะ
ใต้รถตรงนี้เลยครับรถง่วยไปขึ้นรถเลยนะครับ ตอนนี้นะครับห่างยัดนะครับรอจ่ายเงินอยู่นะครับ
งามเบิ้งไทยอุ้ย เบิ้งไทยเบิ้งไทยค่ะ นี่แหละค่ะมันคันมันมีเงินนี่พ่อซื้อเอาค่ะเด้อเก่าสิบหาแม่ลูกแม่ทองอีกตั้งหาก อยากมีเงินนะ
เอาประกาศนะครับ
โอ้นี่แม่หนึ่งแต่ว่าบ่มีเจ้าของทายบ่ได้
ไอ้ผู้ใดกุญแจมอเตอร์ไซค์เฮียนะครับฮอนด้านะครับแบบนี้กุญแจบ้านบักหลายนะครับ มีฮอดเหรียญ สมัยเก่านะครับ เหรียญสตางค์สมัยเก่าห้อมนะครับ
สวัสดีค่ะ อะไรอย่างงี้หน่อยเนี่ย
กุญแจเซ่กุญแจยังเต็มเลยนะครับเวลาบริการนะครับ
สวัสดีค่ะเปิดยุทธใดจ้า
กุญแจมอเตอร์ไซค์ฮอนด้านะครับ
สี่สิขายสี่สิบ
อยู่กองบริการนะครับ
เปิดไว้ซื้อครับ
เปิดไว้ซื้อๆโอ้ยตาก็แตก
ขึ้นรถมาเหมือนสอบ
โอ้ยนอกกันตี โอ้นี่ค่ะสี่สิบทองว่างบ่
งานครับ
ทองว่างสี่สิบนะคะเคยมีลูกมาก่อนบ่
เมียอยู่ครับ
มีลูกที่เท่าใดแล้ว
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองนะคะตอนนี้ทองว่างค่ะเปิดไว้สี่สิบค่ะ เป็นตุ้มยังนี่ ตุ้มหนาว
เอาประกาศนะครับคนที่ขายง่วยข้อที่สองนะครับผู้ว่า
อืม นี่นะคะเครื่องหางนะคะ
คนเห็นใบซื้อขายเฮียว่านะครับนายทวีกิจนะครับ
หางว่าเป็นตำนี้ว่าเป็นหางดอกได้ค่ะนี่ก็คือหางติดเพิ่นติดขี่นะคะเครื่องเหลืองอมค่ะ
เอาบัตรประชาชนมารับเลยที่กองบริการนะครับแต่คนอื่นรับไป
โคนหางสูงๆค่ะเปิดไว้สี่สิบต่อรองได้นะคะ
เก็บไปไปรับเงินความมันจะมีปัญหานะครับ
อ่าฝากเบอร์โทรนะจ้า
เก้าหมื่นสามร้อยนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดค่ะ
หนึ่งเจ็ดห้า
หนึ่งเจ็ดห้าค่ะ
หนึ่งเจ็ดหกห้า
หนึ่งเจ็ดหกห้าค่ะ ซื้อหอยยังเนาะค่ะ
แอดครับ
หอยแอนหอยแอนส่งฟรีจากกิโล
อันนี้ครับ
ส่งฟรีบอ
ผู้ใดซื้อยามาเลยนะครับเพราะว่ายาบำรุงยารักษานะ
จากกิโลเนาะ
ห้าสิบครับ
ครับ
ห้าสิบกิโลนะคะหอยแอนแล้วส่งฟรีห้าสิบกิโลค่ะอันนี้สี่สิบค่ะ
มือตอนการครับปรึกษานะครับวันนี้หมอมาแล้ว กองบริการนะครับ
งัวทองว่างค่ะหลังตรงๆนะคะเป็นงัวไทยกลางเท่าธรรมดาก็เอาไปพัฒนาต่อได้อยู่ค่ะราคาก็ไม่ได้สูงนะคะ
โอ้ยาหีขึ้นมาแล้วเพื่อนหามยีอยู่ครับ
แต่ตัวนี้ลูกกระทบ ลูกกระทบนะคะตัวนี้
ศึกษาได้นะครับอันนี้ก็ถามซื้อนะครับผมไม่รู้จะประกาศเลยนะครับ
อ้าว มาค่ะมาค่ะขอบเป้าหมาย หอยมอนสวัสดีค่ะ
ครับผม
ได้อีหยังมากวันนี้โอ้ได้
บัวครับนี่ครับ
ได้
นี่ละง้วนมูนี่
ได้งัวผู งัวผูตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่นี่
เปิดได้สี่สองห้าร้อยไหมครับ
สี่สิบสองหาร้อยอุ้ยถึงส้นกัน
แปดห้าเก้าสองศูนย์หกขอนแก่นนะครับ
สูงร้อยห้าสิบกว่าสี่สิบสองหาร้อยนะคะ
ขอนแก่นนะครับสามสี่เก้าขอนแก่นนะครับ
อืม พันหยังนี่ห้อย
ครับครับ
มันพันหยัง
สามสาม นะครับสามคันนะครับ
พันธรรมธรรมดานี่ละ
โอ้แต่มันโค้งสร้างไงซื่อๆ
ครับผม
เป็นลูกกระทบธรรมดาเนาะ
ครับ
อืมสี่สิบสองหาร้อยใช้ตัวใดอีก
ขอนแก่นนะครับ
นี่ครับนี่งุ้ยน้อย
หกศูนย์สามสามละเอียดนะครับสามคันนี้นะครับ
นี่น้อยของหมอแคกแม็กนี่จักบาทนี่
ขอความร่วมมือ
เก็บเด็กหน่อยมาแต
สี่ปัญหาครับนี่
เก็บเด็กหน่อยมาแตใส่
แก่น้อยตัวนี้เอาหนึ่งหมื่นสี่พันห้า
หนึ่งหมื่นสี่พันหาตัวนั้นเด้
ตัวละบาทวะ หมื่นเจ็ดพันห้าหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดพันหา ตัวนั้นน้ำบอลเนี่ย
บอครับนี่ซ้ำนี่แล้วนี่
อ๋อมีทำนี่อ๋อเก็บเด็กหน่อยมาสองโตนะคะ
ครับ
หมื่นสี่พันห้าร้อยหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะคะอ๋อ มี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 หัวหน้าฝูงอยู่ตัวหนึ่ง
เนี่ยครับ
ฮะ ฮะ <laughs> อ่าฝากเบอร์โทรนะคะหอยมอน
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสามค่ะ
สามเจ็ดเจ็ด
สามเจ็ดเจ็ดค่ะ
เจ็ดห้าเจ็ดหกครับ
เจ็ดห้าเจ็ดหกนะคะ
ครับผม
อ่าหอยมอนคนเก่าคนเดิมนะคะผู้ใดสนใจอ่างัวผูไว้จะเป็นเจ้าพันธุ์เจ้าฝูงนะคะสี่สี่สิบห้าร้อย
สี่สิบสองห้าร้อยครับ
สี่สิบสองห้าร้อยเนี่ยหนูก็บอกราคาหนูอยากได้แล้วเนาะสี่สิบสองห้าร้อยนะคะ ตัวนี้ อ่างัวกับสูงอยู่ประมาณร้อยร้อยห้าสิบห้าบวกคือร้อยหกสิบผลบุญเนี่ย
ครับผมม่านพูดละ
ค่ะ อันนี้เด็กน้อย เด็กน้อยโอ้ย งัวสาวตัวงัวเด็กน้อย สาวน้อย สิบสี่ห้าร้อยนะ
ครับผม
สิบสี่ห้าร้อยสาวน้อยเด็กน้อยแล้วเก็บเด็กน้อยมาอันนี้สิบเจ็ดห้าร้อยค่ะผู้ใดสนอกสนใจก็โทรหาหอยมอนแล้วเด้อค่ะ อันนี้พันหนึ่ง <laughs> หยอกซื้อๆเด้อค่ะหยอกหยอกหยอกขอบคุณหลายๆค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
วันหวานเด้อค่ะหอยมื้อนี้หมดไปนี่เอามาซ้ำนี่ติคือมันเอามาหลายแล้วเรียกซ้ำนี่
มาหลายอยู่ครับ เดี๋ยวท่านนี่นะครับ
นั่นโอ้ยสุดยอดอีหลีหอยมอนแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะไปต่อ โอ้สายมาแล้วคืองัวขึ้นรถหมดแล้วนะคะณช่วงเวลานี้ งัวไปที่ต่างๆแล้ว โอ้นี่ของผู้ใดเนาะ อืมอันนี้บ่มีเจ้าของ
เอาประกาศแล้วก็ในห้างข้อหกนะครับมีคนต้องการห้างข้อด้วยนะครับ
อุ้ย
ข้อหกนะครับ
เอ้า พ่อ อ๋อแล้วเป็นหยังนี่ มันต้องเป็นหยัง ไปทางนี้ไปทางพี่มาทางพี่ เอาถามตัวนี้ก็ได้ตัวอ้วนๆจ้าเบอร์โทรได้นี่พ่อ
หกหมื่นเจ็ด
หกหมื่นเจ็ดเดี๋ยวหนูไปทางขุนก็มันจังบ่ย้อนแสงมันยังสีงาม ป้างัวทองบ่นี่คืองัวทองแท้ ทองแปดเดือนหกหมื่นเจ็ดผสมพอหยังไว้เนาะพ่อ ผสมพอหยังไว้
ที่ไว้
ผสมซีไว้มีใบมีหลอดบ่พอ อือ หกสิบเจ็ด ผสมซีไว้มีใบมีหลอดนะคะ ตัวนี้หนาหนาหลังตรงตรงค่ะ โอ้ งามค่ะเด้อตัวนี้ เบิ่งล่องน้ำไตค่ะ โอ้ ป้า เครื่องดำดำหลังตรงยี่หลีงามทองแปดเดือนแล้วค่ะ ซื้อหนึ่งได้สองหกสิบเจ็ดนะคะ ผสมซีไว้ใบมีใบมีหลอดค่ะนมซีค่ะ นมงามอยู่ โอ้เดี๋ยวเบื้องหน้าค่ะ เบื้องหน้าดีๆหนางามๆกัน อืม โอ้มีโบสติดโบสนะคะหนาดีค่ะ โบสหกสิบเจ็ดพ่อเอาค่ะเดินในหนังหนางัวอ้วนค่ะ พ่อฝากเบอร์โทรหน่อยจ้า
จื้อบ่ได้
จื้อบ่ได้ พ่อจื้อได้บ่
เอานี่นี่
นี่นี่ <laughs> เอามาหนูซอยเบิงบ่ ให้หนูซอยเบิงบ่คะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสองค่ะ
สามหนึ่งหก
สามหนึ่งหกค่ะ
ศูนย์หนึ่งศูนย์
ศูนย์หนึ่งศูนย์พ่อหยังจ้า
พ่อแดง
พ่อแดงว่าจะใส่พอ
บ้านคำเลี้ยนครับ
บ้านขามเลื่อน
กันตละ
กันทรวิชัยมอไม้นะคะ
ครับ
โอ้บ้านนั่น บ้านหมอลำบอยสิริชัยบอก
แม่ครับ
โอ้ยไปไปเมียน้าพี่พอแล้วก่อนนะไปเบิ้งเฮียนบอยสิริชัย <laughs> ง้อนี่สุ
อยู่ในรอดบอยนั่นแหละ
โอ้อยู่รอรอบอยเลยบอก
คอกง้อก็จะติดบ่อยเลย
โอ้ของง้ออยู่ติดบอยเลยโอ้
ไปเบิ่งได้ครับ
งามค่ะค่ะง้อตัวนี้สูงอยู่ประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกอยู่ดอกหลังตรงๆค่ะหนังหนาๆโครงสร้างดีค่ะ ดีสุยางเลยเด้อง้อตัวนี้
ทุกอย่าง
งามอีหลีค่ะ โอ้ยขันแม่นสีเด็ดอยากไปเบิ้งขอกง้อเพิ่นก็สิอยากไปเบิ้งบอยสิริชัยไปหนึ่งได้สองนั่น <laughs> ง้ออยู่บ้านขามเลื่อนนะคะ
คอกง้ออยู่ใต้บอยล่ะ
ค่ะแล้วนี่เด้พ่อ
ตอนนี้ตอนนี้ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองต่อสาวน้อย เครื่องเลี้ยงอมค่ะง้อขาวค่ะ ยี่สิบสองค่ะต่อรองได้นะพ่อ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ ยี่สิบสองนะตัวนี้อุ้ยเชียงนะนี่
เชื่อครับ
เชียงเชียงค่ะจับได้ใบได้รูปได้ได้นี่เห็นปะอยู่ซื่อๆเพิ่นบ่เพิ่นบ่เพิ่นบ่หายได้ค่ะบ่หายบ่ติดตัวนี้ก็เป็นตะหูเป็นตะคูนอยู่ค่ะ หูโผดคูนโผดพลานี่เอาไปเป็นแม่พันธุ์อยู่ในคอกเนาะ มือนี้ง่วงงามหลายโตค่ะ มีเกิดความกิเลสตัณหาอยากได้ <laughs> พ่อขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพ่อ นี่ค่ะสาวหน่อยยี่สิบสองนะคะ เออค่ะ มาหาถามถามแม่นี่ค่ะอยากถามแม่นี่ พ่อเสงอยู่พี่เนาะ โอ้พ่อเสงอยู่ สวัสดีค่ะเปิดไปเท่าไหร่ค่ะ ตัวนี้หาหมื่น
นี่หกหกสิบห้าครับผม
โอ้ สวัสดีค่ะว่าแม่นไผ่พ่อตัวนี้
ครับ
พ่อเปิดไปหกสิบห้ามันบ่นี่
ครับผม
อู้ถ่าย
ไปพูดไปพูด
ถ่ายโพดถ่ายโพดโอ้ยหนัง ปาด งัวแม่นะคะตาซ้ำงัวผูเลย โค้งสางใหญ่หนา โค้งสางคืองัวคืองัวผูเลยนะหกสิบห้าตัวนี้สาวหน่อยมันบ่พอ สาวหน่อยสิบสี่เดือนซื้อไปไว้บ่โดนกับสิพร้อมสมแล้วล่ะนี่ อือป้าดงัวหนูแน่มาหนูว่าเป็นงัวผูเด้อ
ลูกสามหนึ่งครับ
ลูกสามหนึ่งมีใบมีหลอดบ่พอนี่
ใบเขาเจ้าเฮ็ดเสียไว้มา
เออใบเขาเจ้าเฮ็ดเสียแต่ว่างามค่ะงาม
ครับผม เอองาม
โอ้เบิ่งหน้าเบิ่งหน้า
ใบเฮ็ดเสียดอกเขาเจ้าเมียนเฮียนเมียนซ่านเอา
โอ้
จัดงานเฮียนเขาเจ้า
ประกันทกประกันถอนนะคะ
หาว่าเห็น
ตัวนี้
เนี่ยครับผมมีแต่ตรงแนว
ประกันซูแน่บ่มีปันนี้จักแนวเบิ่งถ่ายเด้อค่ะถ่ายปลาลำปลาเหลือเด้อนี่ <laughs> เบิ่งกกหาง
ครับทุกหาง
ถ่ายโอ้ย หนูแน่มาที่แรกหนูเข้าใจว่าเอ้า งัวผูบ่ว่าหนูว่า <laughs> ที่ใดใดงัวแม่ค่ะแม่สาวสาวก็สิเลี้ยงไปไว้บ่โดนกับความผสมนะคะ
เออ ครับครับ
หกสิบห้าตัวนี้
เอออีกเมื่อกี้เรียนกับผมผสมแต่ว่าหัง เออได้ตัวยังสีกับไปเลือดครับผมการยืนการยก
อืมงามเนาะพอเนาะ
เออต่อรองได้ครับ
ค่ะต่อรองได้พอแล้วต่อรองได้อยู่ดอก พ่อฝากเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
สามหกเก้า
สามหกเก้าค่ะพ่อ
สี่เจ็ดหนึ่งสามครับ
สี่เจ็ดหนึ่งสามพ่อช่วย
บุญอาสมาครับ
พ่อบุญ
อืม บุญช่วย
บุญช่วย พ่อช่วยพ่อบุญอ่ะสามารถ
ครับ
นั่นหนูหนูเบาพิษเบาเถือก
เออ
พ่อพ่อบุญอาสามารถค่ะ
บุญอาสามารถครับ
อืมขอโทษพ่อเราได้จำซื้อพ่อเราบ่ถึงนี่ สลับเรื่อยเด้สลับสองคนจะมีสลับซื้อกันอยู่สองคนระวังได้หอยนี่ ขอบคุณค่ะ เป็นตะสื่อตะหาเด้อค่ะสื่อหาเขาคอกนี่พ่อสื่อขักต่อรองได้อีกพอบุญแล้วว่า พอบุญแล้วขัดตังหัวคุณภาพมาดอก อาทิตย์ใดมาทายกับมิตังหัวงามๆแมน
ครับ รับประกันตำหนิทุกอย่าง
ประกันตำนี้เพราะว่า
เออ
การันตีเพราะว่าอันให้เขาได้ไปต่อได้พอเราเคยบอกคำนี้
ไปต่อได้ครับสมราคา
สมราคาให้ผู้ซื้อไปก็ไปต่อได้
ต่อได้ครับ
ค่ะ
ซื้อมานี่ ปีนี้ร้อยสองร้อยตัวแล้วถามผู้ใดไม่เคยขาดทุนจ้าคน
นาน
ที่จะได้นำ
จ้า เพิ่นก็ได้เฮาก็ได้ปันกันไปเนาะพอเนาะ
ผู้คนกันได้เลยรถเป็นนักขั้นเรา
ฮะ <laughs> จ้า
เออผู้ค้าประจำ แต่ยังว่า
จังสมที่ทายพอแล้วไหวอยู่นี่ก็คือมีแตังว่างามๆงัวคุณภาพล่ะค่ะพอเราเอามาแต่ละโตแต่ละโตเนาะพอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ ตัวใดอีกนะนี่
นี่นะครับผู้เนี่ยนี่
ว่าตัวนี้เด้จักบาทนี่ตัวนี้
ถามผู้เมียลูกเป็นจังหวัด
ค่ะตัวนี้จักบาทพอ
หกหมื่นครับผม
หกหมื่นแม่ลูกบ่ โอ้ลูกคนลูกอีหยังเนาะนั่น ลูกหยัง โอ้ยลูกแม่อายุพ่อใหญ่พ่อหยังเนาะ
พอบ่มีพอบ่มี
เอาพอบ่มีคืองามแท้ เอาคืองามแท้ ขนาดลูกว่ามีพ่อกันยังดูดีนะคะ
พ่อขางบ้านครับพ่อขางบ้าน
เออ ลูกพ่อข้างบ้านกันยังหน้าตางามคักเด้อนี่อุ้ยงามงาม ลูกสาวพ่อข้างบ้านเด้อค่ะหน้าตางามงามแดงแล้วทรงลูกแล้วดีอยู่เด้อนี่ หกสิบห้าค่ะงวดสูงอยู่ประมาณร้อยห้าสิบ งวดลูกที่เท่าใดหรือนี่พ่อ
ว่าลูกแรกครับ
งวดลูกแรกนมนมซีค่ะ พ่อฝากเบอร์โทรเนี่ย
ครับเอาต่อไปประกาศนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมันสิเตะหนูบ่
เอาสำหรับ
อยู่ห่างไว้
อ่าสูเบอร์เท่าไหรค่ะ
บรรดาเจ้าของรถนะครับที่มาจากทางชนบทนะครับ
ศูนย์แปด ห้าสี่เจ็ด
ฉะนั้นแล้วขอประชาสัมพันธ์ว่าตอนนี้มีคน
ห้าเจ็ดสาม หนึ่งสี่เก้า
ในห้อยทางชนบทมาซื้องัวได้สองโตนะครับ
อ๋อหนึ่งสี่พ่อหยังจ้า พอมีนะคะพอมีอาสามารถ
อยากว่าจ้างรถอาศัยรถ
ค่ะผู้ใดสนอกสนใจก็โทรหาพอมีเราได้นะคะ
ขากลับซ้ำนะครับฉันจะได้ค่ารถเพิ่ม
อันนี้แม่ลูกหกสิบห้าคือกันค่ะ
นะครับเพิ่มเติม
อ่า
จ่ายมาติดต่อที่กองอำนวยการนะครับมีคนจ้างรถไปทางชนบทนะครับ
เป็นงัวโคมนะคะ ราคาเบาๆต่อรองได้เนาะค่ะพอเนาะ อ่ะค่ะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพอมีทีมงานเดียวกันกับพอบุญนี่ละ
เอาฉะนั้นเรื่องค่ารถค่า คุยกันเองนะครับ
ค่ะทีมงานเดียวกันกับพอบุญ
เอาตอนนี้ผู้ ผู้ที่ว่าจ้างรถนี่ก็อยู่ข้างๆกองอำนวยการนะครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ ค่ะ
เอาผู้ใดสนใจอยากได้ ค่ารถ
สวัสดีค่ะเปิดไว้เท่าใดนี่ตัวดำๆนี่
ดำนี่เปิดไว้สี่เจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดงวดทองวางบ่
เขาว่ามันท้องนะครับ
ทองแล้ว มีใบมีหลอดบ่
งัวเขาเจ้าโค้มโตมาก
อ๋องัวโค้มโตแต่ว่าว่าทองแล้วเนาะ อืมนี่ค่ะ นี่นะ เครื่องเหลืองอมค่ะงัวดำดำดีสีไม่ตก พ่อถ้างัวดำบางสีมันอ่อนทรงลูกแดงเลยบ่
ส่งลูกแดงครับขันงัวดำ
อ๋องัวดำนี่ทรงลูกแดงเนาะ
งัวดำเหมือนกัน
อืมดำน้ำตาลนี่ทรงลูกแดง
ครับเอาผู้ที่จ้างรถนะครับ
แดงนะครับ
ความสูงอยู่ประมาณร้อยร้อยสี่สิบห้าแปะไปทางร้อยห้าสิบพุ่นละ
ใส่งัวไปทางชนบทนะครับเจ้าของรถมาแล้วนะครับ เอาเรียกมาคุยกันนะครับ
สี่ห้าบวกแล้วครับ
ค่ะแปะไปทางร้อยห้าสิบพุ่นละ
เอาไปว่าเสกงัวนะครับบ้านนั่นนั่นแหละ
ค่ะ เอ่อมาตัวนี้เดี๋ยวคำพ่อ
ตัวนี้แม่ลูกครับ
แม่ลูกเปิดไว้เท่าใด
เปิดไว้หกห้าครับ
หกสิบห้านะคะแม่ลูกคู่นี้ หกสิบห้าลูกที่เท่าใดเพิ่นแล้วพ่อ
ลูกแรกครับ
ครับ
งัวลูกแรก
ขอบคุณขอบคุณเลยครับพี่น้อง
ค่ะ ลูกเพิ่นเท่าใดเนาะค่ะนี่
เจ้าในห้อยสุขุสุคนครับ
ลูกว่า ตั้งราคาครับว่าแยกครับ
เมื่อนี้พอเสียงมาสวยก็มูรู้สึกว่าปลื้มอกปลื้มใจครับได้ตั๋วขายให้พี่น้องละสามโตเด้อครับเพราะว่าพอเสียงกับตั๋วมาได้ถือพี่น้องก็เอาไปจักน้อยพอได้กินได้ยาก
อ๋อ บ่แยกนะคะ เออ
ครับสนามบ้านหันเฮาครับ
ค่ะ พ่อฝากเบอร์โทรเนี่ย
เข้ากะง่ายออกกะง่ายเพราะฉะนั้น
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
พี่น้องสนับสนุนนะครับ
หกศูนย์หก
ค่ะ
เสียตูคน
หกศูนย์หก
หกศูนย์หก
เบา
เจ็ดสองสามแปด
ให้ให้ครับแต่ใจดีดีครับ
เจ็ดสองสามแปด
เออ
เจ็ดสองสามแปดพ่อยังเนาะจ้า
ขอบคุณหลายๆนะครับพี่น้องครับพอเสียงกันไปจังน้อย
พอแหลมครับ
พอแหลมค่ะส่งฟรีจากกิโลพอ
ก่อนครับ
ร้อยกิโลส่งฟรีครับ
ส่งฟรีร้อยกิโลนะคะผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพอแหลมแล้วใดนะคะอันนี้แม่ลูกหกสิบห้านะคะอ่าแม่ลูกแรกเพิ่นแต่ว่าลูกเป็นลูกผู้นะคะ หัวกับสีสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่อ้าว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  ค่ะ นี่ค่ะมีสองตัวนะคะสีดำกับ สีดำเพิ่นว่าผสมแล้วกับตัวนี้หนึ่ง
เอาประกาศนะครับรถสื่อหัวแม่จามนะครับสีแดงนะครับสองหมื่นหกพันห้าร้อยนะครับแต่ว่าเอามัวโดนนะครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
อยู่หม่องไหนเนาะ
มื้อนี้กะ มื้อนี้กะเพิ่นว่าแตะเช้านี่งัวหลายหลายคือคักค่ะพอสายมานี่ค่ะงัวเบิ่งจะให้เบิ่งบรรยากาศบางตาไปเลยเพราะว่างัวขึ้นรถไปไปหมดแล้วนะคะ คือการซื้อขายมันก็คึกคักพอสมควรค่ะ พอสายมางัวกะขึ้นรถไปแล้วค่ะขายได้
ครับเอาประกาศหาเจ้าของกล้วยนะครับที่ฝากไว้
นายฮ้อยแต่ละคนก็ได้ขายได้ซื้อได้หาได้ขายนะคะ
น้ำพ่อใหญ่
ก็แสดงว่าบรรยากาศการซื้อขายก็เริ่มกลับเข้ามาคึกคักคือเก่าแล้วนะคะ
พ่อใหญ่ปี พ่อใหญ่ปีบ้านนี้หมุนนะครับ
กลับเข้ามาแล้วเพราะว่าคนก็เริ่มเกี่ยวข้าวแล้วเนาะ
เล่าเล่าไปเมื่อบ้านแล้วเพิ่นเอาวัวขึ้นรถแล้วนะครับ
ก็ได้เกี่ยวได้หยังกันแล้ว
แต่มารับเอากล้วยนะครับเนี่ยเพิ่นบ่บอกให้เพื่อ
เนาะ อ๋อไอ้สังก็ขอ
นี่ก็ได้ยินเสียงประกาศแล้วก็ให้รีบมานะครับเอาผู้ฝากกล้วยไว้น้ำพ่อใหญ่หมุนนะครับ
จบ กา คลิปนี้เพียงส่ำนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกท่านจะถูกอกถูกใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการเฮ็ดคลิปนี้ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ